ความยิ่งใหญ่ได้มันเกิดหน้าตอนนี้แล้วครับนั่นก็คือแพ็กเกจไอคอนอินฟินิตนั่นเองครับตั้งแต่บริษัทดีไอคอนกรุ๊ปได้ก่อตั้งมานี่คือยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับเพียงแค่คุณเปิดบินเป็นตัวแทนจําหน่ายใหม่หรือโปรโมชั่นนิวเดลเลอร์นั่นเองนะครับสินค้าใดก็ได้ของบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปตั้งแต่วันที่1นธันวาคมไปจนถึงวันที่31มธันวาคมปี2565นี้ครับรับไปเลย20ส,สิทธิ์ครับในการรับกาไรส่วนเพิ่มเติมของทุกๆสินค้าที่ขขายได้องบริษัท The Group ในแต่ละปี นี่คือสุดยอดแล้วแต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนจําหน่ายอยู่แล้วครับเรามีแพ็กเกจให้คุณเช่นกันนั่นก็คือแพ็กเกจรดยเลอร์ครับและคุณจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ครับในการรับกําไรส่วนเพิ่มเติมของทุกๆสินค้าของบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปที่ขายได้ในแต่ละปีและสิทธิ์พวกนี้ทํางานอย่างไรผมจะอธิบายเข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับสมมุติว่าในแต่ละปีบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปขายสินค้าทุกๆสินค้าได้กี่ชิ้นก็นแล้วแต่ครับและถ้าคุณเป็นตัวแทนจําหน่ายที่ทําสิทธิ์ในเดือนนี้ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณจะได้กําไรส่วนเพิ่มเติมนี้ครับในการหารเท่าครับหูมันเกิดขึ้นได้จริงๆครับและย้ำคือทุกสินค้าจริงๆครับที่เราจะเอามาหารเท่าสําหรับโปรโมชั่นนี้ครับและเราแจ,จกจ่ายกําไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ให้กับคุณและก็คือวันที่5มกราคมของทุกๆปีครับคุณจะได้รับไปเลยโอนเข้าบัญชีให้สบายใจและเงื่อนไขของเราง่ายนิดเดียวครับสิ่งที่คุณต้องทําก็คือซื้อสินค้าในระบบ1่ชิ้นต่อปีแค่นี้เองครับคุณก็จะได้รับกําไรส่วนนี้แล้วและดอกจันเอาไว้เลยครับ ตลอดอายุการเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปซะด้วยที่คุณจะได้รับรายส่วนเพิ่มเติมนี้เปไงนี่คือความยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่บริษัทดีไอคอนกรุ๊ปได้ก่อตั้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นครับถามผมนะคุ้มที่สุดแล้วครับในการที่จะเปิดบินดีลเลอร์เป็นตัวแทนจำหน่ายในเดือนนี้เลยครับเพราะย้ำว่า สินค้าใดก็ได้และสำหรับคนที่เป็นตัวแทนจาหน่ายอยู่แล้วนะครับอย่าพลาดสิทธิ์นี้นะครับรีดิเรกร์กันได้เลยครับเรามีโปรโมชั่นให้กับคุณแน่นอนและการทําโปรโมชั่นนี้นะครับเราจะเริ่มนับยอดขายของทุกๆสินค้าในบริษัทดีไอคอน Group ตั้งแต่วันที่1มกราคมปี2566ครับและคุณจะได้รับกําไรส่วนนี้ไปตลอดอายุการเป็นตัวแทนจําหน่ายของบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปครับ